สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ วันนี้พามาชมทุเรียนที่ ปลูกได้สองเดือนกว่าครับผม สิงหากันยาตุลาสามเดือนครับ ปลูกปลายเดือนสิงหาครับต้นนี้ กันยาตุลาสองเดือนถูกต้องแล้ว งงงง ดูฮะ ต้นนี้ เพิ่งจะแตกยอดนะครับ แล้วก็ ใบดูฮะ เจอฝนมากๆนะครับแล้วก็เจอ เอ่อ แมลงตัวดำปีกแข็งนะครับดำๆเล็กๆกัดพรุนหมดนะฮะ แล้วก็ยอด ยอดก็จะงอนะครับ ยอดงอ ผมเลยตัดยอดออกนะครับ ตัดยอดออก ดูแล้วยอดไม่ ไม่ได้เรื่องผมเลยตัดออกนะครับ เนี่ย ตัดออก ตอนนี้ค่อนข้างจะโทรมนะครับดูท่าทางแล้วนะครับ แต่ใบเขาก็ ดูว่าดูแมลง แมลงตัวดำๆนะครับ แล้วก็หนอนที่มีเขาฮะ มีเขา หนอนตัวเล็กๆฮะ มีเขาด้วย กัดกินนะครับ ที่สำคัญคือต้นนี้ ตอนปลูกนี่รากขดยาวมากครับ นี่คือปัญหาหนึ่งครับที่ทำให้ ยอดไม่เคยเดินหรือเดินช้าครับผม เนื่องจากว่า เป็นรากขดนะครับรากขดยาวนะครับ อยู่แมลงกัดนะครับ อันนี้ ใบไหม้ เป็นอยู่สองกิ่งนะครับ ยอดนี้ก็ ไม่สมบูรณ์นะครับ เป็นอยู่สองกิ่งหนึ่งสองกิ่งนอกนั้นเข้าผลปกติ นอกจากถูกแมลงกัดกิน นะฮะ กำลังไปด้วยไปได้สวยเหมือนกันนะครับ ถูกตัดรากขดไปเยอะครับรากขดยาว นะครับ รากขดยาว เพราะจริงๆแล้วตัวตัวรากแก้วเนี่ยสำคัญนะครับ น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของยอดเลยครับ ถ้ารากแก้วไม่สมบูรณ์ยอดก็ สมบูรณ์น้อยนะครับ แต่ก็อยู่ในสภาพที่ พอใจครับ ในสภาพแบบนี้ นะ รากขดยาว เจอฝนตกชุกนะครับ มาดูต้นที่ ต้นที่ไม่มีรากขดนะครับ ปลูกพร้อมกันนะครับ ต้นนี้ไม่มีรากขด ก็ไปไกลแล้วครับไปไกลกว่าต้นนู้นนะครับ ต้นนั้นถูกถูกตัดรากไปถูกเออถูกตัดยอดไป ยาวพอสมควรนะครับ อันนี้ไม่มีรากขดนะครับ เขาแตกยอดไปรอบหนึ่งแล้วนะครับนะ เพิ่งเป็นเพสลาดนะครับ ช่วงสองเดือนกว่าๆนะครับแตกยอดไปแล้ว โดยดูร่องรอยการถูกกัดกินน้ำเลี้ยงนะครับ จากแมลงดำปีกแข็งๆนะครับตัวเล็กๆแสบมาก มาเป็นฝูงนี่หมดเลยนะครับเนี่ย ถ้ามันมาเป็นฝูงเนี่ยยับเยินนะฮะนี่เจอ สี่ห้าตัวก็ กำจัดทิ้งไปเลยนะครับไม่ต้องใช้ ยาไล่ยาอะไร จัดการทีละตัวทีละตัวเนี่ยนะครับ แต่ต้องไวนะครับ พอโดนหน่อยปุ๊บก็จะทิ้งตัวลงล่างเลย ทิ้งตัวลงล่างหาไม่เจอแล้วครับ ตัวนี้ต้นนี้ไม่ได้ตัดยอดครับยอดสมบูรณ์เอ้ยรากสมบูรณ์ครับ รากสมบูรณ์ ไม่มีรากขดนะครับเขาก็เจริญเติบโตได้เร็วนะครับเติบโตได้เร็วกว่าต้นอีกสักต้นต้นหนึ่งเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยครับ นะ สวยงาม ด้านข้างก็ ปลูกใบกะเพรานะครับใบกะเพรา ใบมังลักนะครับ พริกนะครับพริกขี้หนู กว่าจะงามได้ครับ พริกขี้หนูที่มันขึ้นเองแล้วก็ย้ายมาปลูกนะครับ ใช้เวลากว่าจะฟื้นตัว ถ้าเขาไม่มีการย้ายขึ้น ขึ้นเองเนี่ยเขาจะงามงามเร็วงามเร็วกว่านี้ครับ โอเคครับผม พาชมนะครับเปรียบเทียบระหว่างต้นที่ ตัดราก รากขดนะครับแล้วก็ ไม่ได้ตัดรากขดมีความสมบูรณ์แตกต่างกันอย่างไรนะครับผม คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้ My Chuang D D ทุเรียนบ้านเนินนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณสวัสดีครับ